ถ้าเราไม่รู้คุณค่าของตัวเองอะเราแค่มั่นแบบมโนมโนไปอะยิ่งมโน ยิ่งไร้เสน่ห์ยิ่งมั่นใจ ยิ่งมีเสน่ห์อยากมั่นใจทำยังไง วันนี้เวลาที่เราอยากจะมั่นใจ เราต้องเข้าใจคุณค่าของตัวเองก่อนเพราะถ้าเราไม่รู้คุณค่าของตัวเองอะเราแค่มั่นแบบมโนมโนไปอะเราจะรู้เลยค่ะว่าเราอะเดินหน้าต่อไปอะมันก็ไม่ได้แน่นมาจากข้างใน แต่ถ้าวันนี้เรามั่นใจแบบแน่นมาจากข้างในอะแปลว่าทุกท่วงท่าทุก mindset ทุกการคิด ทุกการกระทำและการพูดของเราอะค่ะมันจะมาจากการเห็นคุณค่าเต็มๆของเรา มันจะมาจากใจของเราที่มันเต็ม ถ้าวันนี้เราอยากมั่นใจ เราหาข้อดีของตัวเองให้ได้ก่อน เรารักตัวเองให้ได้ก่อน เพราะการมั่นใจของเรา มันไม่ใช่มโน มันไม่ใช่การมั่นหน้านะ แต่มันคือการที่เราอะรักตัวเอง แบบที่ไม่หลงตัวเอง รักตัวเองแบบที่ไม่ได้เห็นแก่ตัว และรักตัวเองในแบบที่เห็นคุณค่าของตัวเองจริง ๆ วันนี้จะทำยังไงเหรอที่จะรักตัวเอง ก็บอกรักตัวเองในทุกๆวัน ถ้าเราบอกรักตัวเองให้ได้ในทุกๆวันนะสักวันเราก็จะเห็นคุณค่าของตัวเอง แต่การบอกรักของเรา หลายคนบอกว่ามันบอกยากจังเลยอะฟังดูแล้วเลี่ยนหรือเปล่าบอกรักตัวเองเนี่ยนะ fake it until you make it วันนี้ก็แกล้งแกล้งทำก่อนในตอนแรก เช่น ตื่นมา เอ๋ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ขอบคุณนะ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ บอกตัวเองแบบนี้ทุกวันทุกวัน ลองทำดูให้ได้อย่างน้อยๆ 21 วัน มันจะกลายเป็นนิสัยของเรา บอกตอนเช้าและบอกก่อนนอน เชื่อเถอะ เราจะตื่นมาวันหนึ่งแบบสดใสร่าเริง แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอะแบบอัตโนมัติเลย ความภาคภูมิใจที่ดีไม่ใช่การหลงตัวเอง ความภาคภูมิใจที่ดีไม่ได้มาจากการมโนหรือความเห็นแก่ตัว แต่ความภาคภูมิใจที่ดี คือการเห็นคุณค่าของตัวเอง และอยากมอบคุณค่าเนี่ยให้กับคนอื่น และเนี่ยแหละคือความมั่นใจของเรา เชื่อเถอะยิ่งมั่นใจ ยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งมโน ยิ่งไร้เสน่ห์เพราะฉะนั้นวันนี้มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง แบบที่เราไม่ได้หลงตัวเอง และเราจะรู้ว่าชีวิตของเราอ่ะมันมีมุมมองที่ต่างไปอีกเยอะศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ ApailuckTan